My story 僕が唯一僕であるための誓いのような決意のような想いといつも生きていた。
ความเดิมจากตอนที่แล้วการต่อสู้ของทางฝั่งพวกเดกุกับชิการากิก็ยังคงดำเนินไปแบบดุเดือดเข้มข้นนะครับและไร้ความหวังอีกเช่นเคยเพราะว่าชิการากิเนี่ยเขาได้ทำการทำลายดวงตานะครับของอาจารย์ไอซาวะซึ่งผู้ที่เป็นเสาหลักของทางฝั่งฮีโร่จนทำให้ในตอนนี้นะครับชิการากิเนี่ยเขาสามารถกลับมาใช้อัตลักษณ์ได้แล้วแต่ว่านะครับทางฝั่งของฮีโร่เนี่ยก็ได้ตัวละครหลักนะครับเข้ามาสมทบอีกหนึ่งคนก็คือโทโดโรกิโชโตะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการลุมของทางฝั่งฮีโร่เนี่ยจะสามารถทำอะไรชิการากิได้หรือเปล่าส่วนทางฝั่งของมาเกียนะครับในตอนนี้เขาเนี่ยก็สามารถฝ่าวงล้อมของพวกเด็กนักเรียนกับโปฮีโร่นะครับและเขาเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้านะครับพากลุ่มสมพันธ์วิลเลนไปสมทบกับชิการากิที่เมืองจาคูเรื่องราวนะครับจะเป็นยังไงต่อไปเราเนี่ยก็เข้าไปรับชมรับฟังกันต่อเลยครับโดยเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับมันก็จะเปิดมาที่ภูเขานะครับที่เป็นที่ตั้งของกลุ่มคฤหาสน์ของกลุ่มแนวรบปลดปล่อยซึ่งในตอนนี้นะครับสภาพโดยรวมของภูเขาลูกนั้นเนี่ยก็เป็นสภาพที่เละเทะนะครับเป็นเหมือนการโดนเปิดทางนะครับเป็นการแหวกภูเขาออกเป็นสองฝั่งซึ่งฝีมือคนทำเนี่ยก็เป็นฝีมือของมาเกียนะครับที่เหมือนจะทำการแหวกทางพวกฮีโร่เพื่อจะวิ่งไปหาชิการากินะครับที่เมืองจาคูส่วนพวกนักเรียนนะครับก็ยังปลอดภัยกันดีอยู่นะครับดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บอะไรนะครับและภาพนะครับก็จะตัดสลับมาที่เซโรซึ่งในตอนนี้นะครับเซโรเนี่ยเขาก็กำลังตกใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่นะครับและเขาเนี่ยก็ได้หันไปถามโชจิที่เป็นคนดูต้นทางว่าโชจิแล้วพวกฮีโร่ล่ะโชจิเนี่ยก็ได้ตอบเซโรกลับไปว่ามันอยู่ไกลเกินไปฉันยังยืนยันตำแหน่งที่แน่นอนไม่ได้และโมโมะนะครับเธอเนี่ยก็ได้พูดต่อโชจิขึ้นมานะครับด้วยใบหน้าที่ตกใจว่าที่พวกเราอยู่รอดปลอดภัยกันก็แค่เพราะว่าไม่ถูกมันมองว่าเป็นศัตรูก็แค่นั้นแค่นั้นเองจริงๆและหลังจากที่โมโมะเนี่ยเธอพูดจบนะครับภาพเนี่ยมันก็จะตัดมาที่เหตุการณ์ก่อนที่มาเกียเนี่ยมันจะจัดการพวกฮีโร่นะครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับหลังจากที่คิริชิมะเนี่ยเขาได้ทำการเอายาชายัดใส่ปากมาเกียได้แล้วก็จะมีพวกโปฮีโร่นะครับเข้ามาสมทบพวกนักเรียนเพื่อรับไม้ต่อนะครับและจัดการกับมาเกียต่อไปแต่ทว่านะครับแผนการเนี่ยมันกลับไม่เป็นไปตามที่พวกฮีโร่คิดเพราะว่านะครับจากที่คิดว่ามาเกียเนี่ยมันจะสงบลงใช่ไหมเพราะว่าโดนฤทธิ์ของยาชาเข้าไปแต่ผลลัพธ์เนี่ยมันกลับไม่เป็นแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่มาเกียเนี่ยเขากินยาชาเข้าไปแล้วเขาเนี่ยกลับอาละวาดหนักกว่าเดิมซะอีกและเขาเนี่ยก็ได้ทำการวิ่งนะครับแบบว่าเอามือเนี่ยตะกุยทางไปเรื่อยๆจนทำให้ป่าเปิดเนี่ยแบบว่าเละเทะเละหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฮีโร่แฟตกัมนะครับหรือว่ารุ่นพี่ทามากิหรือว่าฮีโร่คนอื่นๆก็ตามเนี่ยก็ไม่สามารถนะครับที่จะทำการล้างมาเกียเอาไว้ได้แม้แต่เสี้ยววิเลยนะครับเพราะว่า มาเกียเนี่ยมันวิ่งชนแบบว่าปลิวกระเด็นเละเทะไปหมดเลยนะฮะเพราะว่านะครับในหัวของมาเกียตอนนี้เนี่ยก็คือมีแต่ว่าจะมุ่งหน้านะครับไปหาชิการากิอย่างเดียวใครโจมตีมาก็คือแบบว่าไม่ได้รับ damage นะครับไม่ได้รับแบบว่าบาดแผลหรืออะไรแม้แต่นิดเลยนะครับก็คือวิ่งชนแหลกนะครับผมและในระหว่างที่มาเกียเนี่ยกำลังวิ่งมาถึงพวกเด็กนักเรียนนะฮะทางฮีโร่ที่ชื่อว่ามาเจติกเนี่ยเขาก็ได้ทำการสร้างวงแหวนนะครับที่สามารถทำให้คนเนี่ยเคลื่อนย้ายได้ไปสวมให้กับพวกนักเรียนทุกคนนะฮะแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายทุกคนนะครับไปหลบในที่ปลอดภัยและมาเจติกเนี่ยเขาก็ได้พูดทิ้งท้ายนะครับกับพวกนักเรียนไปว่าการตัดสินใจและการลงมือทำของพวกเธอน่ะมันถูกต้องเหมาะสมดีแล้วไม่ว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเรื่องที่ว่านั่นน่ะก็ไม่มีทางผิดพลาดแน่ๆและหลังจากที่สิ้นสุดประโยคคำพูดของมาเจติกลงนะครับทางมาเกียเนี่ยมันก็ทำการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ขวางหน้าแล้วก็มุ่งตรงนะครับไปหาชิการากิในทันทีพร้อมกับทิ้งร่องรอยนะครับก็คือเศษซากของพวกฮีโร่นะฮะที่นอนเจ็บนอนจมกองเลือดกันอยู่ที่พื้นและเมื่อมาเกียเนี่ยมันวิ่งออกไปจากภูเขาลูกนั้นแล้วนะครับพร้อมกับเศษซากที่พังย่อยยับพวกนักเรียนที่ไม่ได้รับ damage ของมาเกียที่มาเจติกช่วยเอาไว้เนี่ยก็กำลังตกอยู่ในภาวะที่หวาดกลัวกันอยู่นะครับเพราะว่าเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับป่าแถบนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นพื้นดินไปแล้วและเมื่อสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มสงบลงนะครับทางน้องเห็ดจากห้องบีเนี่ยเธอนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่มันเลยเวลาที่ยาชาจะออกฤทธิ์แล้วนะและมิเนตะที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็ได้พูดขึ้นนะครับด้วยสีหน้าที่หวาดกลัวว่าตกลงที่พวกเราคิดทำลงไปเนี่ยมันถูกแล้วจริงๆหรอที่พวกฮีโร่ตัดสินใจทำลงไปเนี่ยมันถูกแล้วหรอก็คือที่มิเนตะเนี่ยเขาจะหมายถึงนะครับก็คือที่พวกฮีโร่เนี่ยยกกองทัพทั้งหมดมาบุกใส่พวก villain เนี่ยมันสมควรแล้วหรอเพราะว่ามาเกียเนี่ยมันเก่งเกินนะครับเหมือนไปกระตุกหนวดเสือแล้วไม่มีใครเนี่ยสามารถหยุดมันได้ทำให้ความเสียหายเนี่ยมันทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับจากที่ภายในตัวเมืองเนี่ยจะไม่ได้รับความเสียหายนะครับแต่ว่าในตอนนี้มาเกียเนี่ยมันได้ทำการวิ่งนะครับผ่านเมืองต่างๆเพื่อไปหาชิการากิแล้วเมืองพวกนั้นเนี่ยก็ได้รับความเสียหายแบบย่อยยับเลยนะฮะและมาเกียเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปคนเดียวด้วยไงมันก็ขนกองทัพนะครับพวกกองทัพปลดปล่อยแล้วก็พวกสมาพันธ์ villain ไปกันเป็นขโยงนะครับเพื่อไปช่วยชิการากิก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ของพวกฮีโร่เลยนะครับที่ไปปลุกมาเกียขึ้นมาและในระหว่างที่มาเกียและผองเพื่อนเนี่ยกำลังวิ่งตะลุยผ่านเมืองต่างๆนะครับเพื่อไปหาชิการากิภาพเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะตัดสลับมาที่ตัวของด็อกเตอร์อุจิโกะนะครับที่โดนตำรวจเนี่ยจับกุมตัวอยู่ซึ่งเมื่อตัวด็อกเตอร์เนี่ยเขาได้รับรู้ข่าวแล้วนะครับว่ามาเกียเนี่ยกำลังมุ่งหน้ามาเขาเนี่ยก็ได้หัวเราะเยาะพวกฮีโร่กับตำรวจนะครับและเขาเนี่ยก็ได้พูดว่า งั้นเหรอ มาแล้วเหรอ จริงอยู่ที่พวกแกสกัดกันได้ แต่ว่านะ มันก็แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ การลืมตาตื่นของชิการากิหมากตานี้ตาเดียวก็สามารถล้มกระดานได้แล้ว ใจแกนโตมาเกียน่ะเป็นมหัตภัยที่ยังมีชีวิตอยู่และยอมตายเพื่อผู้เป็นนาย ทหารที่ชื่อว่าโนมุน่ะมันเกิดขึ้นได้โดยมีมาเกียเป็นต้นแบบนั่นแหละ ก็นะ ผู้ที่เป็นราชาน่ะจำเป็นต้องมีทหารที่อยู่เคียงข้างกายจริงไหมและเมื่อมาเกียเคลื่อนไหวแล้ว พวกแกก็ไม่มีทางหนีพ้นจากความพังพินาศได้หรอก ชิการากิจะเป็นคนทำลายสังคมฮีโร่ที่พวกแกสร้างขึ้นมาให้ย่อยยับยังไงล่ะ และหลังจากที่ด็อกเตอร์เนี่ยพูดจบนะครับ ภาพเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะตัดสลับมาที่การต่อสู้ของชิการากิกับพวกเดกุ ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นะครับชิการากิเนี่ยเขาก็ฟื้นสภาพกลับมาเป็นปกติได้แล้ว ส่วนทางฝั่งของพวกฮีโร่นะครับก็มีอาจารย์ไอซาวะเนี่ยที่นอนหมดสภาพ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่พอต่อสู้ได้อยู่นะฮะ และในตอนนี้นะครับโทโดโรกิเนี่ยเขาก็เหมือนจะเอาน้ำแข็งนะครับไปใกล้ตัวเอนเดเวอร์เพื่อให้ตัวเอนเดเวอร์เนี่ยมันเย็นลงและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับเอนเดเวอร์ว่าพอไปช่วยพวกริวคิวเลยมาช้า ถึงจะทำให้ตัวเย็นลง แต่ก็คงพอช่วยให้สบายใจขึ้นได้บ้างละก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเอนเดเวอร์นะครับเขาปะทะกับชิการากิแบบลุยเดี่ยวนะครับและเขาเนี่ยก็ใช้พลังไปเยอะมากๆ จนทำให้ตัวเขาเนี่ยมันร้อนเผานะครับจากไฟของตัวเอง และในตอนนี้นะครับทางด้านของอาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็มีล็อกล็อกนะครับมีคุณแมนนวลแล้วก็มีมิโดริยะเนี่ยมาคอยดูแลนะครับแล้วคุณแมนนวลเนี่ยเขาก็ได้บอกกับเดกุไปนะครับระหว่างการทำแผลว่ายกขาอีเลเซอร์เฮดให้สูง แล้วใช้ผ้าจับกลุ่มพันห้ามเลือดไว้ก่อน แต่ว่าไอ้ผ้านี่นี่มันพันแน่นจริงๆ จะแกะยังไงดีเนี่ยและในระหว่างที่ทั้งสามคนเนี่ยกำลังช่วยกันนะครับพันแผลให้อาจารย์ไอซาวะอยู่เนี่ยทางล็อกๆนะครับเขาเนี่ยก็ได้หันมาบอกกับเดกุด้วยสีหน้าที่หวาดกลัวว่าเดกุหนีไปซะมิโดริยะของเราเนี่ยก็ทำหน้าตาแบบว่าโกรธจัดแล้วนะครับและเขาเนี่ยก็น้ำตาไหลด้วยนะครับและเขาเนี่ยก็ได้ตอบล็อกๆไปว่าไม่ครับและในตอนนี้นะครับชิการากิเนี่ยเขาก็เตรียมตัวนะครับที่จะทำการจับไปที่พื้นนะครับเพื่อจะทำการทำลายล้างนะครับพวกฮีโร่แต่ทว่าในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังจะใช้พลังนะครับร่างกายของเขาเนี่ยมันก็เหมือนมีเลือดนะครับพุ่งออกมาจากตัวเขาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ชิการากิเนี่ยเขาตกใจเป็นอย่างมากนะครับและเขาเนี่ยก็ได้พูดออกไปว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เมื่อกี้ก็ยังพอเข้าใจอยู่ว่าร่างกายมันรับภาระหนักเกินไปจากการเคลื่อนไหวที่เกินขีดจำกัดของร่างกาย แต่ว่าตอนนี้ฟื้นฟูสุดยอดก็ยังทำงานอยู่ ตัวเราตอนนี้ไม่น่าจะมีคำว่าขีดจำกัดนี่นา และเขาเนี่ยก็ได้เงยหน้าขึ้นนะครับและเขาเนี่ยก็ได้ถามพวกฮีโร่ไปว่า ตอนนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรแล้ว และเมื่อเดกุนะครับเขาเนี่ยเห็นชิการากิมีท่าทีที่แปลกไปนะครับเขาเนี่ยก็เลยได้คิดในใจว่าแกนโทริโนเคยบอกไว้ว่าถึงจะถูกปลูกถ่าย All for One เข้าร่างกายแล้ว แต่ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นร่างกายก็ยังคงปรับให้เข้ากับพลังไม่ทันแน่ๆ ก็คือในตอนนี้นะครับร่างกายของชิการากิเนี่ยมันยังปรับให้เข้ากับพลัง All for One ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าในระหว่างการฟื้นตัวของชิการากิเนี่ย เมียโกะนะครับเธอก็ได้เข้าไปทำลายเครื่องฟื้นฟูของตัวชิการากิซะก่อนนะฮะซึ่งตอนที่ชิการากิเนี่ยฟื้นฟูอยู่ในตอนนั้นนะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกทำลายออกมาเขาเนี่ยก็ฟื้นฟูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยทำให้ในตอนนี้นะครับร่างกายของชิการากิเนี่ยมันเริ่มเกิดการมีปัญหาขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ร่างกายแบบว่าหักโหมเกินไปนะครับแบบว่าใช้ร่างกายหนักเกินไปจนทำให้ส่งผลถึงตอนนี้นะครับที่เขาเนี่ยเริ่มมีสภาพที่อ่อนแอลงแล้วแต่ว่านะครับในตอนนี้ชิการากิเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าการโจมตีของเขาครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นการโจมตีครั้งปิดเกมเขาเนี่ยก็เลยได้ทำการใช้มือข้างหนึ่งนะครับแตะไปที่พื้นเพื่อหวังว่าจะจัดการทุกคนนะครับในการโจมตีเดียวแต่ทว่านะครับหลังจากที่ชิการากิเนี่ยเขาทำการแตะไปที่พื้นแล้วก็ทำการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นนะครับทางเดกุเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการใช้แส้ดำนะครับมัดตัวทุกคนแล้วก็กระโดดขึ้นไปหลบบนฟ้าและเขาเนี่ยก็ลอยตัวอยู่อย่างนั้นนะครับไม่ตกลงมาที่พื้นและแกนโทริโน่เนี่ยที่เราคิดว่าแกตายไปแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือยังไม่ตายนะแค่บาดเจ็บสาหัสเฉยๆและเขาเนี่ยก็ได้ยิ้มขึ้นมานะครับแล้วก็ได้นึกในใจว่า วันฟอออล รุ่นที่เจ็ดอัตลักษณ์ของชิมุระนานะสินะและหลังจากที่แกนโทริโน่เนี่ยคิดเสร็จเดกุเนี่ยเขาก็ได้พุ่งตัวนะครับเข้าไปหาชิการากิและเขาเนี่ยก็ได้พูดกับชิการากินะครับด้วยความโกรธว่าฉันจะหยุดนายตรงนี้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีและหลังจากที่เดกุเนี่ยพูดจบลงนะครับเหตุการณ์ My Hero Academia ในตอนที่ สองร้อยแปดสิบสาม ก็ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวนะครับจะเป็นเช่นไรต่อไปชิการากิเนี่ยจะมองเท่งลงตรงนี้เลยหรือเปล่าก็โปรดติดตามรอรับชมกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับโอเคและคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้มีพูดคุยท้ายคลิปนะเพราะว่าผมเนี่ยต้องรีบไปตัดคลิปลงนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะลงทุกวันอังคารใช่ไหมแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยคือลงเลทมานานมากนะครับก็น่าจะได้ลงประมาณวันพฤหัสนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่สบายนะครับแบบว่าเจ็บคอมากก็เลยแบบว่าไม่อยากจะอัดคลิปนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เออยังเจ็บคออยู่นะครับถ้าเกิดสังเกตเนี่ยเสียงมันก็จะแปลกๆอู้อี้อู้อี้นะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับโอเคครับและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ